สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวค่ำ Nightly News กับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันหลังข่าวพระราชสำนัก เริ่มต้นรายการยังตามกันต่อกับกรณีนี้นะครับเมื่อเจ้าของร้านสำเพ็งหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลาออกมาบอกว่าเกลือเป็นหนอนเชื่อว่ามีคนในที่รู้เห็นกับโจรแน่นอนหลังจากมีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปงัดตู้เซฟภายในร้านแล้วก็กวาดเอาทรัพย์สินเอาเงินสดมูลค่ากว่า 10 ล้านบาทไป ล่าสุดตำรวจกองปราบได้ลงพื้นที่ไปช่วยไล่ล่าคนร้ายแล้วครับ หลังคนร้ายงัดร้านสำเพ็งหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่เจาะตู้เซฟแล้วก็ขโมยทรัพย์สินมีค่าเงินสดไปกว่า 10 ล้านบาทวันนี้เจ๊ปลาและเฮียเอซึ่งเป็นเจ้าของร้านเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะครับบอกว่ามีคนต้องสงสัยอยู่ในใจแล้ว 2-3 คนเชื่อว่าเกลือเป็นหนอนมีคนในแจ้งความเคลื่อนไหวให้โจรรู้เพราะว่าปกติร้านจะมีหลานชายนอนเฝ้าแต่ว่าในคืนที่เกิดเหตุไม่ได้มา ส่วนการไล่ล่าคนร้ายนั้นล่าสุดกองปราบได้ลงพื้นที่ร่วมคลี่คลายคดีนี้ด้วยเชื่อว่าอีกไม่นานจะสามารถจับกุมคนร้ายได้แน่นอนครับ จากสงขลาต่อกันที่ปัตตานีนะครับช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถไฟท้องถิ่นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายโดยเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้โดยสารที่ตกค้างกว่า300คนด้วยครับ แรงระเบิดทำให้กระจกหน้าหัวจักและก็กระจกหน้าต่างที่ตู้รถไฟแตกเสียหายหลายบานอย่างภาพที่เห็นนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายเป็นพนักงานรถไฟ2รายผู้โดยสาร1รายถูกสะเก็ดระเบิดและแรงอัดเข้าที่ลำตัว เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ จุดที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอโคกโพก่อนถึงสถานีตา8อำเภอเทพา เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้โดยสารตกค้าง300คน ฝ่ายปกครองจึงจัดรถไปส่งอย่างปลายทาง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบที่ต้องการสร้างสถานการณ์ครับ ส่วนเรื่องนี้ลงดาบแล้วนะครับเมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงนามเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทเดอะวันประกันภัยหลังจากขาดสภาพคล่องและไม่ยอมจ่ายเงินสินไหมทดแทนประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบให้กับลูกค้ารวมเป็นเงินกว่า 2,400 ล้านบาทครับ นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชนเรียบร้อยแล้วเนื่องจากบริษัทมีหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สินอีกทั้งมีฐานะการเงินไม่มั่นคงค้างจ่ายค่าสินไหมผู้เอาประกันภัยโควิดกว่า 2,400 ล้านบาท ถ้าให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนหรือผู้เอาประกันภัยได้ สำหรับผู้เอาประกันภัยที่ได้รับความเสียหายและยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนไว้แล้วหรือว่าคนที่ยังไม่ยื่นนะครับให้ติดต่อตรงกับกองทุนประกันวินาศภัยเพื่อรับค่าสินไหมทดแทนต่อไปครับ นายกรัฐมนตรีระบุชัดนะครับว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะเกิดขึ้นไม่เกินกลางปีหน้าพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ยื้อเวลาไปฟังเสียงครับ
ปีนี้มันกลางปีเปล่า ก็กลางปีหน้าสิจ๊ะ ไม่เกินนั้นแหละผมว่าพร้อมก็คือมันต้องมีการเลือกตั้งสกสขอะไรด้วยไงใช่ไหม มันต้องเลือกไปพร้อมๆกันนั่นแหละตรงโน้นนะผมไม่ต้องการจะดึงอะไรไปทั้งสิ้นอะไรที่มันปล่อยได้ผมก็ปล่อยหมดอะนะมันสำคัญก็คือว่าทำยังไงมันจะแก้ปัญหาต่างๆที่มันค้างคากันอยู่ได้เพราะฉะนั้นผู้ว่าท่านใหม่ก็ต้องแก้ปัญหาตรงนี้ด้วย
นักข่าวถามนายกนะครับว่าแต่ละพรรคได้เปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้วนายกอยากได้คุณสมบัติแบบไหนนายกก็ตอบว่าเขามีอยู่แล้วคุณสมบัติการสมัครผู้ว่ามีเป็นข้อๆอยู่แล้วของตนมีอย่างเดียวคือทำงานตอบสนองประชาชนให้ได้ดีและระมัดระวังการทุจริต ขณะเดียวกันวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เปิดตัวดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมในนามของพรรค ย้ำว่าหากได้รับโอกาสจากคนกรุงเชื่อว่าจะสามารถเดินหน้าเปลี่ยนกรุงเทพได้ครับ ส่วนที่เวียดนามพัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะครับเมื่อบริษัทสัญชาติเวียดนามทุ่มเงินกว่า 5,000 ล้านบาทสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าครับ บริษัทวินกรุ๊ปซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามได้เริ่มโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเงินลงทุนราวๆ174ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 5,000 ล้านบาท โดยมีกำลังผลิต 100,000 ชุดต่อปีในเฟสแรกนะครับ โครงการนี้เป็นการหนุนธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า VinFast ซึ่งจะช่วยลดปัญหาห่วงโซ่อุปทานเกี่ยวกับแบตเตอรี่รถไฟฟ้า โดย VinFast เป็นรถยนต์แบรนด์แรกที่ผลิตในเวียดนามแบบ 100% เมื่อปี 2562 เป็นรถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับ ซึ่งการสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่นี้ก็จะสอดรับกับแผนของบริษัทที่จะบุกตลาดรถยนต์ในสหรัฐ คาดว่าทางบริษัทจะเปิดตัวรถรุ่น SUV สำหรับบริษัทเช่ารถและแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทในปีหน้าครับ จากข่าวดีของเวียดนามมาดูข่าวดีของไทยกันบ้างนะครับ ปีใหม่นี้คนไทยมีเฮครับ ใครที่เป็นสายปาร์ตี้น่าจะดีใจกัน เพราะว่าที่ประชุมสบคไฟเขียวให้จัดงานเคาน์ดาวน์ได้ ดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงตีหนึ่งครับ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคบอกว่าที่ประชุมสบคที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบคลายล็อกดาวน์ในคืนเคาน์ดาวน์ปีใหม่เป็นกรณีพิเศษ โดยอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในคืนวันที่ 31 ธันวาคมปี 64 ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 1 มกราคมปี 65 ไม่เกินเวลาตีหนึ่งภายใต้มาตรการ COVID Free Setting ขณะที่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่วนกลางจัดขึ้นที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดอรุณราชวราราม ที่ต่างจังหวัดจะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเช่นกันนะครับอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่งและพิธีตักบาตรรับปีใหม่ ส่วนสถานการณ์โควิดวันนี้สบครายงานติดเชื้อรายใหม่ 3,398 รายหายป่วยเพิ่ม 5,467 รายเสียชีวิตเพิ่ม 23 รายทำให้ยอดเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 21,194 รายครับ และต้องฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับเขาดาวปีนี้ Mono29 พัทยาเขาดาว 2022 จัดกันระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม เข้าไปชมฟรี แถมยังได้ลุ้นรับรถยนต์ด้วยนะครับ เมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วย Mono29 แถลงข่าวจัดงาน Mono29 พัทยาเขาดาว 2022 ซึ่งปีนี้จะจัดขึ้นที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮภายใต้คอนเซปต์ The Best Thai Festival of New Year Celebration เป็นการฉลองปีใหม่ที่ดีที่สุดของไทยนะครับจัดเต็มทั้งการแสดงดนตรีมีศิลปินชื่อดังมากมายระดับแนวหน้าของไทยและอินเตอร์พร้อมร่วมเก็บภาพความประทับใจในช่วงวินาทีเคาน์ดาวน์ จุดพลุเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดไปฟังเสียงคุณสนธิยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาที่พูดถึงความพร้อมในการจัดงานครับ
สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนที่เปิดประเทศมาเรามีกิจกรรมทุกสัปดาห์แล้วก็มีมาตรการที่เข้มข้น ในทุกกิจกรรมนะครับก็ทำให้ทุกคนมาดื่มด่ำความสุขแล้วก็ยังปลอดภัยอุ่นใจด้วยนะครับนั่นก็คือมาตรการของเราที่จะมีการดำเนินการในการที่จะป้องกันนะครับนอกจากนั้นโดยภาพรวมเราแล้วเนี่ย ทุกคนในพื้นที่นะครับของเมืองพัทยาทั้งเป็นประชากรและประชากรแฝงหรือผู้ที่เข้ามาทำงานเนี่ย นะครับได้รับวัคซีนแล้วเกินกว่า 85% นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ ยืนยันถึงความพร้อมนะครับเรามีภูมิคุ้มกันหมู่แล้ว
คนที่ไปร่วมงานยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรถปิกอัพ New Isuzu X Series รุ่น Speed 2 ประตูมูลค่ากว่า 700,000 บาท และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ไปเปิดช่อง Mono 29 ได้ครับ งานนี้มีเซอร์ไพรส์ใหญ่ด้วยนะครับ แต่เซอร์ไพรส์ที่ว่าคืออะไรช่วงหน้าก็10 Star บันเทิงครับ
MSI Business and Productivity Laptops.
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันนี้ค่ะถือว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ฮือฮามากๆเลยนะคะ เมื่อไอดอลเกาหลีสัญชาติไทยอย่างแบมแบมกันพิมุกนะคะ ได้เปิดตัวแล้วว่าจะมาร่วมงาน Mono 29 พัทยาเขาดาว 2022 ค่ะ สร้างความเซอร์ไพรส์กลางงานแถลงข่าว Mono 29 พัทยาเขาดาว 2022 ที่ Mono 29 Studio เลยนะคะ เมื่อศิลปินเคป๊อปสายเลือดไทยชื่อดัง อย่างแบมแบมกันพิมุกภูวกุล เจ้าของผลงานโซโล่มินิอัลบั้ม Ribbon ค่ะ ได้ส่งคลิปมายืนยันเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าจะเดินทางมาเมืองไทยตามสัญญา พร้อมกับคอนเสิร์ตจัดเต็มเลย นับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ประเทศบ้านเกิดค่ะ บนเวที Mono 29 พัทยาเขาดาว 2022 กับแฟน ๆ ชาวไทยในวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ ท่ามกลางการตอบรับอย่างร้อนแรงจากเหล่าแฟนคลับอากาเซ่ ก็ส่งผลให้ #BamBamX Mono 29 พัทยา 2022 ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็ต่างตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกับแบมแบมมานานกว่า 2 ปีแล้ว งานนี้แฟน ๆ ก็เลยรีบจองที่พักไปร่วมเขาน์ดาวน์กับแบมแบมอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 นะครับผมทุกๆคนครับ ในที่สุดนะครับผมในรอบ 2 ปีนะครับ ผมเนี่ย จะได้โชว์ให้กับทุกคนได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมในงาน Mono 29 พัทยา Countdown Concert 2022 นะครับผมในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ที่พัทยานะครับผมแล้วก็ยังมี Live นะครับผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง Broadcast Mono 29 ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาไม่ได้นะครับ ก็ งานนี้นะผมบอกเลยนะว่าผมเนี่ยจัดเต็มมากๆมากๆเลยนะผมแถมยังมีเซอร์ไพรส์อีกหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับผมและเอาจริงผมไม่ได้โชว์ให้กับทุกคนเนี่ยดูมานานกว่า 2 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับผมยังไงเราเจอกันเร็วๆนี้ที่พัทยานะครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีทัพศิลปินชื่อดังมากมายเลยที่จะมาร่วมเสิร์ฟความสนุก จัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่ตลอด 3 วัน 3 คืนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโป่งเดอะซันนะคะพี่พีระ หนุ่มกะลา โปเตโต้ ปามี่ เดอะทอยส์ เจเจตริน แล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียว ที่งาน Mono29 พัทยาเคาน์ดาวน์ 2022 ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปณท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยา หรือว่าแหลมบาลีไฮนั่นเองค่ะ งานนี้ชมฟรีตลอดทั้งงานเลยค่ะ
ต้องมาแล้วครับเพราะว่าเราห่างหายกันไปการเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ห่างหายกันไป2ปีนะครับแต่ก็บอกว่าใครที่สามารถเดินทางมาได้ก็อยากให้มาที่พัทยานะครับมีมาตรการที่พวกเรา test ก่อนแล้วทุกคนก็ปลอดภัยแต่ถ้าใครมาไม่ได้จริงๆก็สามารถติดตามชมได้ทางโมโน29
ส่วนของเซอร์ไพรส์มีของพี่โป่งด้วยนะครับ แต่ยังไม่บอกว่ามีอะไรนะครับ
อ๋อ
ใช่มีด้วย แล้วก็มีส่วนของ Music Identity ที่เป็นโชว์น้องๆ ทุกวง ทุกๆคน ทุกศิลปินนะครับ ก็พวกเราก็เตรียมตัวมาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนคิดถึงเวทีคิดถึงการแสดงในการร้องเพลงนะครับ แล้วก็ใช้โอกาสนี้ให้เจอกับทุกคนให้หายคิดถึงครับ
มาต่อกันที่การประกวด Miss Universe 2021 นะคะสำหรับใครที่ตื่นมาเชียร์เมื่อเช้านี้ คงจะทราบผลกันแล้วนะคะ ว่าสาวงามที่คว้ามงกุฎไปในปีนี้ นั่นก็คือสาวงามจากประเทศอินเดียค่ะฮานาสันทูนั่นเอง ส่วนสาวงามจากประเทศไทยของเรานะคะ น้องแอนชิลีสกอตเคมิสก็น่าเสียดายนะคะ ไม่ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้าย แต่ว่าเธอก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ พกความสวยบวกความมั่นใจจนสามารถเอาชนะสาวงามจาก 79 ประเทศทั่วโลก คว้ามงกุฎ Miss Universe 2021 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 70 นะคะสำหรับฮานะสันทูค่ะ สาวงามจากประเทศอินเดียวัย 21 ปี ตัวเต็งจากเวทีที่สวยสะกดไร้ที่ติ พ่วงด้วยลีลาการตอบคำถามแบบมีไหวพริบนะคะ ซึ่งเธอก็ยังเป็นทั้งนักแสดง นางแบบ แล้วก็ทำงานเพื่อสตรีในอินเดียมาโดยตลอดเลยค่ะและเธอได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับอินเดีย คว้ามงกุฎ Miss Universe คนที่ 3 ได้สำเร็จค่ะ โดยหลังคว้าตำแหน่ง Miss Universe คนใหม่จะต้องบินไปที่นิวยอร์กเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในวันพรุ่งนี้ทันทีค่ะ ส่วนรองอันดับหนึ่งนะคะได้แก่นาเดียเฟอไรราจากประเทศปารากวัยค่ะและรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ตกเป็นของลาเลลามิสวอเน่จากประเทศแอฟริกาใต้นะคะขณะที่รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมในปีนี้ตกเป็นของมาริสเตลล่าออกพาลาจากประเทศไนจีเรียค่ะด้านตัวแทนสาวไทยแอนชิลีสกอตเคมิสนะคะก็ทำเต็มที่แล้วแม้จะไม่ผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายแต่เธอก็ได้นำเสนอแนวคิด Real Size Beauty ให้คนทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้โดยเธอก็ได้โพสต์ IG เผยความรู้สึกนะคะว่าแม้ทุกอย่างจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการหลังจากทุ่มสุดตัวแต่เธอก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็แสดงให้ทั้งโลกได้เห็นเรื่องราวของ Real Size Beauty ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะต้องขออนุโมทนาบุญกับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรด้วยนะคะที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ถือฤกษ์ดีเช้าวันนี้นะคะสำหรับพระเอกหนุ่มธันวาสุริยจักรได้เข้าพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายที่วัดสังวรพิมลไพบูลย์ค่ะจังหวัดนนทบุรีเพื่อบวชทดแทนคุณบิดามารดาโดยได้ฉายาทางธรรมว่านาควโรนะคะแปลว่าผู้ประเสริฐกว่านาคท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปิติโดยมีทั้งครอบครัวคนใกล้ชิดแล้วก็เพื่อนในวงการบันเทิงมาร่วมงานบุญกันอย่างพร้อมหน้าเลยค่ะรวมทั้งแฟนสาวกรีนอัษฎาพรซึ่งพระธันวามีกำหนดบวชเป็นระยะเวลา 14 วันค่ะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามทุกข่าวสารและความบันเทิงนะครับฝากช่องทางออนไลน์ด้วยด้านล่างนี้ครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญตลอด 24 ชั่วโมงทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
และดิฉันทิชาภัสรวรรณค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมนะครับเจอกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ